ทักทายครับเพื่อนๆอยู่กับผมโป้ย Number Eight Snap เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปนะครับเป็น Photoshop ครับ คือเวลาเราถ่ายรูปมาครับ มันชอบมีสิ่งที่เราไม่ต้องการอยู่ในภาพนะครับ หรือบางทีมันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้นะครับอาทิเช่นผมไปถ่าย Civic Coupe มานะครับ คันหนึ่งที่งาน Honda Fest นะครับ แล้วก็จังหวะที่เขาวิ่งผ่านนะครับ มันดันมีกระถางบัวนะครับสองกระถางใหญ่ๆเลย ขวางแบบชัดเจนเลยครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้มาทำคอนเทนต์กันดีกว่าว่าบางทีถ่ายมาเนี่ยอย่ามองว่าภาพมันเสียนะครับ มันอาจจะไม่ได้เสียนะครับ ถ้าเราเอากระถางบัวออกไปได้ภาพมันก็จะไม่เสียนะครับ เดี๋ยวจะไปใช้วิธี Content Aware นะครับในการลบกระถางบัวทิ้งนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าวิธีทำยากหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่ยากนะครับ แค่คลิกสองคลิกก็ได้แล้วครับ เอาละครับ เรามาเริ่มภารกิจจัดการกระถางบัวนะครับ อันนี้ก็รูปที่ไม่มีกระถางบัวนะครับ เดี๋ยวกดออกก่อนนะครับ อ่า นี่คือกระถางบัวเจ้าปัญหาของเรานะครับ เราต้องจัดการกระถางบัวออกไปเพื่อให้ภาพนี้ไม่เสียนะครับ อย่างที่เกริ่นไว้หัวคลิปนะครับ ว่าเราจะใช้เทคนิค Content Aware นะครับ ก็คือตรงนี้ครับ Edit แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เขาจะเขียนว่า Content Aware Fill นะครับ ทีนี้เราจะจัดการกระถางบัวทีละใบนะครับ เราจะเริ่มจากกระถางบัวใบซ้ายมือก่อนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเกริ่นนิดนึงนะครับว่า Content Aware เนี่ยมันคือการแทนพื้นที่ให้นะครับ ก็คือทาง Photoshop เนี่ยเขาจะคำนวณพื้นที่ที่เขาคิดว่ามันเหมาะสมนะครับ มาแทนที่เดิมในภาพให้ แต่นะครับมีแต่นะครับมันไม่ได้เนียนขนาดนั้นนะครับ มันช่วยให้เราทำภาพได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ถ้าเราจะใช้เป็นแบบว่า Spot Healing Brush Tool มาระบายนะครับ อ่า ก็ได้ครับ แต่ว่าก็ระบายกันยับเลยครับ กว่าจะทำเสร็จแล้วก็เนี่ยครับ มันไม่เนียนนะครับ หรือว่าใช้เป็น Patch Tool นะครับ ก็ได้เช่นกันครับ แต่ว่ามันก็ต้องทำการแทนพื้นที่มันก็ลำบากนิดนึงนะครับ มันก็มีจุดที่ไม่เนียนต้องมานั่งรีทัชเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ Content Aware แล้วผมจะบวกกับ Healing Brush Tool แล้วกันครับ ก่อนอื่นให้มาที่เครื่องมือ Lasso Tool นะครับ กลมๆตรงนี้นะครับ จัดการวาดรอบกระถางบัวนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ก็จะ select ที่ให้แบบนี้นะครับ พอ select ที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาที่ edit นะครับ แล้วก็มาที่ Content Aware Fill นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับพวก opacity หรือว่าเลือกตรง fill setting เนี่ยเลือกเป็น scale หรือ mirror ได้นะครับ สมมุติถ้าผมเลือกเป็น scale นะครับ อ่า พื้นที่มันก็จะทำการปรับให้ตรงนะครับ อ่า สังเกตตรงรูปนี้นะครับ ที่เมาส์ผมคลิกนะครับ ถ้าผมติ๊ก scale ออก มันจะเฉียงขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเราติ๊กที่ scale เนี่ย มันก็จะหักลงมาให้นะครับ ให้มันตรงนะครับ อันนี้เราไม่ต้องสนใจมันครับ ใช้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มเติม แล้วกดโอเคไปเลยครับ แล้วก็กด Ctrl D ให้เส้นปะหายครับ อ่า เห็นไหมครับ กระถางบัวเจ้าปัญหาหายไปหนึ่งใบแล้วนะครับ แต่ให้เพื่อนๆสังเกตตรงที่เมาส์ชี้นะครับ จะมีเส้นถนนงอกขึ้นมานะครับ ก็คือเขาคำนวณพื้นที่ให้เราเนี่ยไปโดนเส้นตรงนี้นั่นเองครับ มันก็เลยมีเส้นงอกขึ้นมา ให้เราจัดการลบเส้นตรงนี้ทิ้งได้เลยครับ โดยใช้เทคนิคอะไรก็ได้ครับ แต่ตรงนี้ผมจะใช้เป็น Spot Healing Brush Tool นะครับ ระบายลงไปตรงเส้นเหลืองนะครับ อ่า เส้นเหลืองก็จะหายไปเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เนียนนะครับ ดูเนียนตาเลยแหละ กระถางบัวหายไปหนึ่งใบ ทีนี้ไอใบที่สองเนี่ยคือปัญหาครับ เพราะว่าขนาดกระถางแม่งใหญ่มาก คือมันใหญ่แบบใหญ่เลยครับ <laughs> แล้วก็ด้วยความที่มันสุดตรงนี้นะครับ ไม่มีหญ้าต่อ อ่า เขาก็เลยจะคำนวณให้เอาหญ้ามาต่อตรงนี้ไม่ได้ มันอาจจะเป็นพื้นถนนหรืออะไรแทนนะครับ เดี๋ยวลองทำดูนะครับ ก็เหมือนอันแรกครับ เลือกไปที่ Lasso Tool นะครับ ตรงนี้ใช้เป็น Lasso Tool ใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าให้ใช้ Lasso Tool เพราะว่ามันง่ายครับ แล้วก็วงได้ง่ายครับ อันนี้เดี๋ยวเรากินสนามหญ้ามาหน่อยก็ได้ครับ อ่า แล้วก็วงรอบกระถางได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเหมือนเดิมครับ ไปที่ Edit นะครับ แล้วก็ Content Aware Fill นะครับ อ่า ขอโทษนะครับ เมื่อกี้ผมลืมย้าย layer พอเราทำเสร็จเนี่ย มันจะมี layer งอกขึ้นมาให้นะครับ ตรงคำว่า background copy เห็นไหมครับ อ่า ก็คือมันเป็นพื้นที่ที่เขาคำนวณขึ้นมาให้แทนของเดิมนั่นเองครับ โดยการเอามาซ้อนไว้ layer background นะครับ ให้เราคลิกที่ layer background ก่อนครับ แล้วค่อยวนรอบกระถางบัวนะครับ อ่า วนวนวนเสร็จแล้วก็มาที่ Edit Content Aware Fill นะครับ จะเห็นว่าใบนี้มันไม่เนียนนะครับ เห็นไหมครับ มันมีเส้นงอกขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรกดโอเคไปเลยครับ เสร็จแล้วก็มาจัดการกับเส้นถนนนะครับ ด้วยการใช้ Spot Healing Brush Tool นะครับ วาดลงไป ก็เรียบร้อยครับ หายไปหมดแล้วครับ แล้วก็เราจะมาจัดการสนามหญ้าสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้ถ้าใครคิดว่าเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ใช้เครื่องมือ crop ครับ crop ขึ้นมาให้มันดูจังหวะเนียนที่สุดนะครับ แล้วกด Enter คือเสร็จเลยครับ เท่านี้ก็ได้ครับ ส่วนพื้นตรงนี้ที่มันยังไม่เนียนเนี่ย เดี๋ยวไป Healing Brush Tool ทีหลังเอานะครับ แต่ถ้าอยากให้มันเนียนตรงนี้เนี่ย สนามหญ้ามันไม่เต็มเห็นไหมครับ ผมจะทำวิธีง่ายๆเลยก็คือการขยายสนามหญ้าให้เต็มนั่นเองครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับทำยังไง ผมจะทำการรวม layer ทั้งหมดเข้าด้วยกันครับ ด้วยการคลิก Control แล้วกดเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือกไปที่ Merge Layer นะครับ เสร็จแล้วผมจะมาตรงเครื่องมือนี้ครับ Polygonal Lasso Tool นะครับ อันที่สองต่อจาก Lasso Tool นะครับ เฉพาะตัวสนามหญ้านะครับ แล้วก็กินถนนด้านบนมานิดนึงนะครับ กด Control ตัว T นะครับ แล้วผมจะดึงขยายมันอย่างนี้เลยครับ ดื้อๆอย่างนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการ crop เข้ามานิดนึงนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงขวามือเนี่ยมันยังไม่เนียนนะครับ เดี๋ยว crop เข้ามาสักนิดนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูตรงพื้นถนนที่มันยังเป็นปื้นตรงนี้มันไม่เนียน ผมก็จะใช้ตัว Spot Healing Brush Tool มาระบายนะครับ เพียงเท่านี้กระถางบัวเจ้าปัญหาสองใบก็หายแล้วนะครับ ก็ทำการปรับแต่งภาพต่อได้ตามต้องการนะครับ สรุปว่าใบนี้ไม่เสียนะครับ เกือบจะเสียแล้วครับ แต่ว่าก็จัดการกระถางบัวออกไปได้นะครับ เป็นทริคง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถ่ายแล้วไปติดกระถางบัวหรือติดอะไรมาแบบนี้ก็ลองใช้วิธีนี้ในการแก้ไขนะครับ มันสามารถทำให้รูปที่มันเหมือนจะเสียก็ไม่เสียได้นะครับ วันนี้ผมโป้ยน้ำเอ็กซ์แนปไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ